สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับพ้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแนะแนว Knock-rule นะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่พ้อยจะแชร์เกี่ยวกับการเรียนของตัวเองนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆในการเรียนนะคะ คือตัวพ้อยเองอะเรียนมาหลายอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในช่องนี้จะได้เป็นประโยชน์กับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่เนาะหรือว่าใครที่สนใจอยากจะเรียนต่อหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพ้อยจะแชร์ให้หมดเลยว่าพ้อยเรียนยังไงบ้างเทคนิคในการเรียนต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาเล่าในคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่พ้อยจะแชร์เกี่ยวกับประสบการณ์ที่พ้อยไปเรียนภาษาที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ คือพ้อยไปเรียนที่ญี่ปุ่น2รอบนะคะ ทุกคนรอบแรกก็คือเป็นเรียนภาษาเนี่ยแหละ แล้วก็รอบที่2พ้อยไปเรียนปริญญาโทนะคะ ครั้งแรกเลยเนี่ยพ้อยไปเรียนตอน อยู่ปี3นะคะ คือทำไมถึงอยู่ปี3แล้วไปเรียนได้นะคะ ก็คือตอนนั้นอะพ้อยเรียนคณะนิติศาสตร์ที่จุฬาอยู่เนาะ แล้วมันมีช่วงปีของพ้อยอะเป็นปีที่เขาจะเปลี่ยนปิดเทอมนะคะ ไปเป็นแบบปิดเทอมของ AEC ที่ให้เหมือนกันทั้งหมดเลยในอาเซียนนะคะ แล้วก็จะมีเวลาเหลืออยู่ประมาณ 6 เดือนเนาะ แล้วก็คือตอนนั้นอะพ้อยก็รู้สึกว่าพ้อยไม่อยากปล่อยเวลาให้เสียไปแบบเปล่าๆ คือเพื่อนๆเขาก็จะไป intern กัน แต่พ้อยรู้ตัวเองว่า คือพ้อยไม่ได้ชอบนิติเนาะ คือพ้อยไม่ได้ รู้สึกว่าในอนาคตพ้อยจะทำงานทางสายนิติต่อ คือตอนนั้นพ้อยรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเราไม่ได้อิน แล้วก็พ้อยไม่ได้อยากจะ ไปในทางที่พ้อยไม่ได้ชอบนะคะ เพราะว่า ถ้ามันเป็นเรื่องของอาชีพแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตด้วยพ้อยก็ตัดสินใจว่าโอเคงั้นก็ไม่ต้องไป intern แต่ทีเนี้ยพ้อยต้องหาอะไรเพื่อที่จะเรียนรู้เพิ่มเพราะพ้อยไม่อยากให้มันผ่านไปโดย6เดือนโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ตอนนั้นที่ช่วงที่รู้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงปี2เทอม2หรืออะไรประมาณนี้ที่รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนปิดเทอมนะคะให้เป็น6เดือน ทีเนี้ยพ้อยก็เลยมองแล้วว่าพ้อยอยากทำอะไรเพิ่มนะคะ คือพ้อยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองสนใจเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเนาะแล้วก็เรื่องภาษานะคะ พ้อยก็เลยไปปรึกษามาม่าว่าพ้อยอยากไปเรียนภาษา ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตอนนั้นคือรู้เลยว่าอยากไปเรียนภาษา เพราะว่า พ้อยมองตัวเองในอนาคตแล้วอะค่ะพ้อยมองว่าถ้าเกิดสมมุติพ้อยจะทำอะไรบางอย่าง คือพ้อยต้องได้ภาษาที่สามารถสื่อสารได้แบบภาษาอังกฤษของพ้อยอย่างเงี้ยคือพ้อยสามารถสื่อสารได้อยู่แล้วใน business level อยู่แล้ว แต่ตอนนั้นอะพ้อยได้แค่ภาษา ไทย ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาจีน แล้วก็ภาษาเวียดนามนิดหน่อยนะคะ ทีนี้พ้อยก็เลยมองว่าพ้อยอยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มพ้อยก็เลยไปคุยกับมาม่านะคะว่ามันเป็นไปได้ไหมตอนนั้น แล้วคือทุกคนคะ คือมันโชคดีมาก เพราะว่า เทอม semester ของที่ภาคเรียนที่ญี่ปุ่นนะคะเขาสลับกับเราพอดีเลย คือตอนช่วงที่เราปิดเทอมใช่ไหมคะที่พ้อยท์กำลังจะเปลี่ยนไปเป็นปิดเทอมใหม่ มันเป็นช่วงเปิดภาคเรียนของเขาพอดี ทีเนี้ยพ้อยท์ก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันโชคดีมากๆเลยที่มันเวลามันตรงกันตอนแรกเนาะแล้วคือพ้อยท์ก็มองแล้วว่าพ้อยท์จะไปเรียนที่ไหนได้บ้าง คือมันก็จะมี2แบบก็คือเรียนที่โรงเรียนภาษานะคะ แล้วก็เรียนที่มหาวิทยาลัย แต่ตอนนั้นอ่ะมันคือตรงกับภาคเรียนของมหาวิทยาลัยพอดีนะคะ แล้วพ้อยท์ก็อยากเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยด้วยแหละเพราะอยากรู้ว่าแบบชีวิตนักศึกษาเขาเป็นยังไงนะคะแบบเขาเรียนเหมือนเราไหมนะคะพ้อยท์ก็เลย คุยกับหม่าม้าแล้วหม่าม้าเขาก็คือคุณแม่ของพ้อยท์อะค่ะคือเขาทำเกี่ยวกับเรื่องส่งนักเรียนไปเรียนที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะแล้วก็หม่าม้าคือเรียนจบป.โทจากประเทศญี่ปุ่นเนาะแล้วเขาก็จะมี connection อะไรต่างๆนะคะทีเนี้ย ก็เลยมีอยู่มหาวิทยาลัยหนึ่งนะคะที่หม่าม้ามี connection อยู่นะคะแล้วก็พ้อยท์ก็ค่อนข้างรู้จักกับ คือมันเป็นมหาวิทยาลัยของศาสนาศาสนาหนึ่งชื่อว่าเทนริเคียวนะคะก็คือตรงนั้นอ่ะชื่อมหาวิทยาลัยเทนริ University อยู่ที่เมืองเทนรินะคะแล้วก็คือตอนนั้นอ่ะเรามีเหมือนมี connection บางอย่างที่สามารถ apply ไปเรียนได้นะคะก็เข้าไปเรียนโดยการแบบจ่ายค่าเรียนปกติทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ apply ไปเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นsemester ที่ตรงกันพอดีแล้วมหาลัยมันเป็นมหาลัยเอกชนซึ่งก็คือสามารถเข้าไปเรียนได้เลยนะคะคือตอนนั้นก็เลยสมัครไปทำเรื่องอะไรต่างๆทุกอย่างเลยนะคะสมัครไปตอนที่พ้อยท์ไปอ่ะพ้อยท์ไม่ได้ภาษาแบบไม่ได้เลยนะคะคือเคยเรียนแบบพยายามอยากฝึกเรียนที่ไทยก็จะได้แค่อะอิอุเอโออะไรแบบนี้ก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกเป็นแบบพยัญชนะของเขานะคะก็คือไปแบบนั้นเลยอะค่ะทุกคนวันแรกที่เข้าไปเรียนก็แบบก็คือแบบตื่นเต้นมากคือเพราะว่าอันเนี้ยเข้าไปเป็นแบบชีวิตนักศึกษาแบบจริงๆแล้วใช่ไหมคะพ้อยท์ก็เห็นคือเขาก็ไม่ต้องมียูนิฟอร์มนะคะทุกคนคือทุกคนก็สามารถแบบใส่ชุดอะไรแบบไปเรียนก็ได้นะคะแล้วห้องของพ้อยท์ก็จะเป็นห้องเรียนที่เป็นคลาส A คลาส A ก็คือแบบ basic สุดเลยใครไม่เป็นภาษาญี่ปุ่นมาก่อนก็คือเข้ามาเรียนที่คลาสนี้นะคะแล้วก็ห้องของพ้อยท์มีนักเรียนที่ร่วมชั้นกับพ้อยท์อะรวมพ้อยท์ด้วยแค่4คน <laughs> คือแบบดีมากคือเป็นคลาสที่แบบ private มากคือจริงๆอ่ะเขาก็อยากจะเปิดให้ใหญ่กว่านั้นแต่ช่วงนั้นที่คน apply ไปอะค่ะก็ได้แค่4คนก็คือมีเกาหลี1คนแล้วก็มีบรูไน2คนแล้วก็พ้อยท์เป็นคนไทยอีก1คนนะคะทีเนี้ยเราก็เริ่มเรียนตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่แรกเลยนะคะเขาก็สอนใหม่เลยตั้งแต่อะอีอูเอโอเลยนะคะตอนนั้นเข้าไปเรียนแล้วก็มันก็สนุกมากทุกคนเพราะว่าจริงๆเราได้เจอเพื่อนต่างชาติที่เขาก็ไม่เป็นภาษาเหมือนเราเลยนะคะแล้วก็คนเกาหลีเขาก็พูดอังกฤษไม่เป็นด้วยแล้วก็พยายามต้องสื่อสารกันในแบบวีคแรกๆเราก็ยังพูดกับเขาไม่ได้นะคะคือแบบก็แค่ยิ้มยิ้มให้กันแต่คนบรูไนเขาพูด2คนที่มาจากบรูไนนะคะเขาก็พูดอังกฤษได้อยู่แล้วเราก็เลยคุยกันแบบเป็นเพื่อนกันแล้วก็ เราก็ยิ้มยิ้มให้เพื่อนเกาหลีตอนนั้นเพราะเรายังสื่อสารไม่ได้นึกออกไหมคะ แล้วก็เราก็เรียนไปเรื่อยๆนะคะ มันมีการพัฒนาที่เร็วมาก คือตัวพลอยเองอ่ะก็ยังงงเลย คือภายในประมาณไม่กี่อาทิตย์อะค่ะทุกคนเขาก็เริ่มสอนสอนสอนไปเรื่อยๆ คือมันเรียนแบบง่ายมากพลอยรู้สึกว่ามันสนุกมากๆด้วย แล้วก็เราเรียนเสร็จปุ๊บอะพลอยเรียนแค่วันหนึ่งแค่ช่วงเดียวนะคะ ก็คือสมมุติไม่เช้าก็บ่าย เรียนอยู่แค่นี้นะคะ ก็คือเราจะมีเวลาส่วนที่เหลือนะคะ ส่วนที่เหลือของพลอยพลอยเอาไปทำอะไรพลอยก็จะออกไปแบบใช้ชีวิตข้างนอกในญี่ปุ่นนะคะทุกคน คือเราเรียนเสร็จปุ๊บเราได้เอาไปใช้เลย คือมันสนุกมาก คือพลอยรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่เราเห็นผลทันทีนึกออกไหมคะ เรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังเรียนตอนเนี้ย นำไปใช้ต่อได้เลย เรียนแค่ครึ่งเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายพลอยก็ออกไปร้านอาหารต่างๆ ออกไปช้อปปิ้งบ้าง ออกไปเดินเล่นบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์พลอยก็จะเข้าโอซาก้านะคะ ไปเที่ยวพลอยก็เดินเที่ยวเอง ซึ่งตอนนั้นน่ะเรา เรื่อง map อะมันยังไม่ได้แบบ เหมือนสมัยนี้พลอยไปเรียนเมื่อปี 2014 นะคะ ก็ 7 ปีแล้วค่ะ ใช่ ก็คือ 7 ปีแล้วนะคะ ตอนช่วงนั้นอะ map เราก็ยังแบบใช้ไม่ค่อยเป็นพลอยก็จะเปิดแบบเวลาไปเที่ยวนะคะพลอยก็จะเปิดแบบพันทิปเปิดอะไรเงี้ย แล้วก็แคปไป <laughs> แคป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 ว่าเดี๋ยวเราจะไปตรงไหนบ้าง ลงสถานีไหนบ้าง แล้วเราก็ได้ฝึกอ่านป้ายสถานีต่างๆ แล้วก็ได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆ โดยที่ตอนนั้นนะพลอยก็อยู่คนเดียวนะคะ หมายถึงว่าไป ไม่ได้มีเพื่อน แล้วก็ไม่ได้มีญาติอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ก็เข้าไปเรียนคนเดียว ไปเที่ยวคนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียว ตอนนั้นคือแบบได้เรียนรู้อะไรแบบเยอะมากเลย ไม่ใช่แค่เรียนในห้องเรียนด้วยนะคะ ทีเนี้ยสองอย่างมันไปด้วยกันใช่ไหมคะ ทั้งเรียนในห้องเรียนด้วย แล้วก็ไปใช้จริงด้วย ที่พลอยบอกไปอ่ะไม่กี่อาทิตย์อ่ะพลอยเริ่มสื่อสารได้แล้ว คือพลอยงงมาก คือไม่ถึงเดือนนะคะ เราเริ่มพูดได้แล้ว แล้วเราก็แบบเฮ้ยทำไมมันเร็วขนาดนี้พลอยก็เลยกลับไปวิเคราะห์ว่าทำไมมันถึงพูดได้เร็วมากๆนะคะ ก็เพราะว่าสิ่งแวดล้อมตอนนั้นอ่ะพลอยไม่ได้ใช้ภาษาไทยเลย พลอยใช้แต่ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียว แล้วก็ภาษาอังกฤษใช้น้อยมาก ใช้น้อยมาก เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษแบบเป็นหลักนึกออกไหมคะ มันก็เลย force ทุกอย่างก็เลยบังคับให้พลอยอ่ะต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นไปเลย แล้วก็มันสนุกมากในการไปเที่ยวญี่ปุ่น โดยที่เรารู้ภาษาญี่ปุ่นบ้างเขาก็จะเอ็นดูเรานึกออกไหมคะ เวลาไปสั่งอาหารอะไรต่างๆ เขาก็จะพยายามเข้ามาแนะนำเราหรืออะไรแบบเนี้ยพลอยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีการพัฒนาที่เร็วขึ้นมากนะคะ แล้วก็มันจะมีพลอยไปเรียน ช่วง 6 เดือนนั้นน่ะที่พลอยไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ มันจะเป็นคอร์สเรียนแค่ 4 เดือนนะคะ แล้วก็ประมาณ 2 เดือนเขาก็จะมีสอบ midterm นะคะ ตอนที่สอบ midterm พลอยก็เนี่ยคือผลการเรียนของพลอยก็คือแบบได้ 96 เต็มร้อยนะคะ <laughs> คือสอบที่เป็น grammar นะคะพลอยได้ 96 เต็มร้อยแล้วก็คือ มันเหมือนเราไม่ได้โดนบังคับอะทุกคนเราเรียนโดยที่เราอยากรู้แล้วก็เรียนโดยที่เรียนปุ๊บได้ใช้เลย แต่ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะไปสอบพลอยก็ทบทวนพลอยทบทวนแบบ grammar แบบเป๊ะทุกข้ออะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มเรียนมันง่ายอยู่แบบเนี้ยค่ะทุกคนทำไมพลอยถึงเรียนแล้วพลอยได้แบบ A บวกหมดเลยนะคะคือ midterm พลอยได้คะแนนแบบเนี้ย90 กว่าแบบทุกตัวนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นอะตอนหลัง midterm ที่2นะคะก็ ตอนช่วงหลัง midterm พลอยก็เริ่มเรียนยากขึ้น เพราะว่าก็ต้องเหมือน ต้องเริ่มนำมาใช้แบบที่สมมุติเวลาที่เราพูดสื่อสารในตอนแรกเราอาจจะใช้คำง่ายๆประโยคแบบเหมือนเด็กอนุบาลนึกออกไหมคะแต่ว่าตอนที่มันเป็นหลัง midterm ปุ๊บมันจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นและที่สามารถจะต้องพูดได้จริงๆให้มันเป็นเรื่องเป็นราวสามารถเล่าเรื่องได้มันมีวิชาถึงขั้นแบบต้องเป็น reading นะคะก็คืออ่านทั้งหมดแล้วก็ตอบคำถามว่าในเรื่องอ่ะเขาพูดอะไรบ้างนะคะหรือทั้งเรียงความคือวิชาเรียงความพลอยก็ต้องเขียนนะทุกคนคือไปเรียนแค่เทอมเดียวแต่มันต้องพูดฟังพูดอ่านเขียนรู้เรื่องหมดเลยนะคะ ซึ่งวิชาเรียงความก็คือเขาก็จะให้รูปมา แล้วก็เขียนบรรยายทั้งหมดในสิ่งที่เรารู้นะคะ แล้วอาจารย์เขาก็จะประเมินว่าเราสามารถใช้ grammar ได้ดีแค่ไหนใช้คำศัพท์ที่เรียนไปแล้วได้ดีแค่ไหนนะคะ แล้วก็ ตอนแรกอะค่ะคลาสเนี้ยเขาจะ commit ให้เราได้ถึง N5 คือระบบการสอบของญี่ปุ่นอะจะมี 5N ใช่ไหมคะ ก็คือ ก็จะมี 5N N1 อะคือเก่งแบบเทพสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ N5 ก็คือเหมือนพอสื่อสารรู้เรื่องนะคะ ของพลอยอะก็คือเรียนจนจบเนี่ยที่พลอยได้แบบ A มาหมดเลยนะคะ แต่ว่าตอนที่พลอยไปสอบแล้วอะเขา commit แค่ N5 ใช่ไหมคะ แต่พลอยสอบผ่าน N4 N4 ก็คือสามารถสื่อสารได้แบบเข้าใจมากขึ้นเป็น conversation daily นะ daily conversation นะคะ ก็คือพูดคุยใช้ชีวิตอยู่ได้นะคะที่ญี่ปุ่นพลอยจะบอกว่าตอนช่วงเวลาที่พลอยไปเรียนที่ญี่ปุ่นในช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่พลอยพักเบรกจากการเรียนที่จุฬาเนาะแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นโดยที่เป้าหมายของพลอยอะมีอย่างเดียวเลยคือการเรียนภาษา แล้วก็ใช้เวลาในช่วง 4 เดือนนั้นในการเรียนนะคะ ในการทุ่มเทเรื่องการเรียนจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นเลยก็คือเรียนแล้วก็ใช้เอาไปใช้เรียนแล้วก็เอาไปใช้นะคะแล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบเหมือนคนญี่ปุ่นคนหนึ่งจริงๆเพราะว่าเราเหมือนเด็กญี่ปุ่นคนหนึ่งจริงๆนะคะเพราะเราเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยที่อาจารย์เขาก็ treat เราเป็นเหมือนแบบนักศึกษาคนหนึ่งเพราะมีบัตรด้วยนะบัตรนักศึกษาด้วยนะคะคือทำทุกอย่างไปเข้าจิมของมหาลัยได้ไปเข้าห้องสมุดของมหาลัยได้คือทำทุกอย่างเหมือนแบบชีวิตนักศึกษาเลยนะคะแล้วก็มีได้เจอเพื่อนญี่ปุ่นบ้างนะคะเพราะว่าเขาก็จะให้เราไปได้คุยมีคลาสในการคุยกับเพื่อนญี่ปุ่นซึ่งเพื่อนญี่ปุ่นตอนนั้นนะที่เราได้รู้จักกันนะคะหลังจากที่จบแล้วอ่ะจบคอร์สเรียนนั้นแล้วนะคะเขาก็บินมาไทยแล้วเราก็ไปเที่ยวกันนะคะช่วงนั้นคือ เหมือนมันไม่ได้ได้ทั้งแบบภาษาอย่างเดียวด้วย มันได้การมุมมองในการใช้ชีวิตของนักศึกษาที่นู่นด้วย ได้เพื่อนด้วยนะคะ อาจารย์ก็น่ารักมากๆเลย เพราะว่าในคลาสเรามีกันแค่ 4 คนเนาะ แล้วอาจารย์เขาก็เลยจะ ทุ่มเทให้กับพวกเราเพื่อให้เราแบบสามารถใช้ภาษาได้จริงๆด้วยนะคะพลอยลืมบอกไป หลังจากนั้นน่ะเราก็สามารถคุยกับเพื่อนเกาหลีได้นะคะ ที่ตอนแรกเขาก็นั่งเงียบๆอยู่เพราะว่าเขาก็พูดอังกฤษไม่เป็นนะคะ แล้วตอน หลักเริ่มหลังๆแบบว่าเดือน2เดือนเราก็เริ่มสื่อสารกันจนกลายเป็น4คนนี้สนิทกันมาก เราก็นัดกันไปเที่ยวกันด้วยนะคะ นั่งรถไฟไปเที่ยวเมืองต่างๆกันด้วยนะคะ ช่วงนั้นที่พลอยไปอยู่อะค่ะทุกคนทุกเสาร์อาทิตย์อะพลอยจะเตรียมแผนเลยว่าพลอยจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ ก็จะแบบไปทั้งโกเบนะคะ นาระนะคะ ไปโอซาก้าคือเมืองที่อยู่ตรงคันไซนะคะ คือญี่ปุ่นมันจะแบ่งเป็น2ส่วนใช่ไหมคะ คือคันโตคือด้านบน แล้วก็คันไซคือด้านล่างพลอยก็ไปโกเบพลอยก็ไปตอนนั้นแบบนั่งรถไฟไปนะคะ แล้วก็ ไปนาโกย่านะคะ ไปถึงแบบเซ็นทรัลของญี่ปุ่นเลยหมายถึงภาคกลางนะคะ ก็ไปนั่งรถไฟเองแบบ 3-4 ชั่วโมงมั้งถ้าจำไม่ผิดหรือ 5 เนี่ยแหละ คือนั่งไปไกลมากจากคันไซไปนาโกย่านะคะ ก็ไปคนเดียว ตอนนั้นคือทุกอย่างใช้ชีวิตแบบ เหมือนอิสระมากๆเลยนะคะพลอยก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลย เพราะว่าตอนที่เราไปเราไม่ได้ไปแบบเป็นนักท่องเที่ยวเราไปเพื่อไปอยู่ตรงนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นประมาณครึ่งปีนะคะ ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากพลอยก็เลยบอกว่าการเรียนที่มันดีที่สุดอะคือการเรียนโดยที่เราไม่ได้โดนบังคับให้เรียนแล้วเรียนแบบสนุก เรียนแบบรู้ว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรนะคะ แล้วก็เรียนแบบได้นำไปใช้เลยทันทีนะคะพลอยก็เลยบอกว่าการที่พลอยไปเรียนภาษาในช่วงนั้นใช้เวลาอยู่แค่ 5-6 เดือน แต่พลอยสามารถพูดญี่ปุ่นแล้วก็สามารถยัง นำมาใช้ได้อยู่ทุกวันนี้เป็นช่วงเวลาที่คุ้มมากๆเลย เพราะว่าในปีที่2 ปีที่แล้วพลอยก็มีได้ทำงานกับคนญี่ปุ่นนะคะ โดยการที่พลอยก็ใช้ภาษาญี่ปุ่นในการสื่อสารกับเขาเนอะเรื่องแบบที่เป็นการค้าขายด้วยซ้ำพลอยก็สามารถใช้ไอ้ตรงที่พลอยไปเรียนมานะคะ ในการสื่อสารได้ด้วยพลอยก็เลยมองว่าเรื่องของภาษาเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วมันจะทำให้มุมมองในโลกของเราอะเปลี่ยนไปอีก มีความกว้างขึ้นได้เห็นมิติต่างๆ ในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมนะคะ ของประเทศต่างๆ ได้ลึกซึ้งมากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดสมมติพลอยรู้แค่ ภาษาอังกฤษเนาะแต่พลอยไปอยู่ในประเทศที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลย เขาก็ไม่ได้อยากที่จะ แนะนำสิ่งต่างๆให้พลอยอยู่แล้วแบบที่จะถ่ายทอดบางอย่างให้พลอยได้เรียนรู้เหมือนที่พลอยรู้ภาษาของท้องถิ่นจริงๆนะคะ ตอนที่พลอยรู้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแล้วเวลาที่พลอยไปคุยกับใครหรืออะไรแบบนี้ที่เป็นคนญี่ปุ่นนะคะเขาก็เปิดกว้างกับเรามากขึ้น เปิดกว้างมากขึ้นเขาก็จะสอนเรื่องต่างๆมากขึ้นโดยที่การที่เราเรียนรู้ภาษามันทำให้เราเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของเขาด้วย ภาษาญี่ปุ่นเขาก็จะมีความ polite ในขั้นต่างๆของเขาว่าเขาพูดกับใครนะคะ พูดกับเพื่อน พูดกับพ่อแม่ พูดกับลูกค้า คือแล้วระดับของเขามันจะมีความแตกต่างกันเลย แล้วก็เลยจะมีมุมมองทางด้านการใช้ชีวิตของเขาในญี่ปุ่นด้วยนะคะ เรื่องนี้พ้อยมองว่ามันเป็น asset ทรัพย์มันเป็น asset ที่มีค่ามากๆเลย มากกว่าแบบทรัพย์สินเงินทองต่างๆ มันคือความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะ คือพ้อยก็เลยมองว่าตรงที่พ้อยไปเรียนอะมันคุ้มค่ามากๆเลย ที่พ้อยได้เกรด A A บวกมาเนี้ย อันนี้คือแบบไม่ได้มีค่าเท่ากับประสบการณ์ที่พ้อยได้ไปเรียนรู้เลยนะคะ อันนี้พ้อยก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังว่าถ้าสมมุติว่ามีโอกาสนะคะ อยากจะทำอะไรก็ให้มองหาโอกาสว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็เข้าไปเรียนรู้แบบจากตรงนั้นจริง ๆ เลยนะคะ จากแหล่งจริง ๆ เลยจากทุ่มเทไป เพราะว่าตอนนั้นตอนที่พ้อยไปเรียนพ้อยก็บอกแล้วว่าพ้อยตั้งใจเรียนมากเลยเนาะ เพราะว่าพ้อยก็ทบทวนแบบเรียนเอาไปใช้ทุกอย่างด้วยเพื่อให้ได้แบบเพื่อให้เราสามารถใช้ได้จริง ๆ ด้วยนะคะพ้อยก็อยากจะแนะนำทุกคนแล้วกันว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอันนี้คือจริงๆอะคลิปเนี้ยพ้อยตั้งใจจะมาแชร์เรื่องของส่วนตัวของพ้อยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็อยากจะไปเรียนที่ญี่ปุ่น หรือว่าอยากจะมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็เดี๋ยวพ้อยให้contact ของหม่าม้าพ้อยไว้แล้วกัน เพราะว่าหม่าม้าจะเขาทำเกี่ยวกับเรื่องการส่งนักเรียนไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะมาเป็น 10 กว่าปีแล้วนะคะ ที่พ้อยคุยกับหม่าม้าแล้วเขาก็จะมีประสบการณ์ทั้งที่จะส่งไปเรียนดูไปเรียนโรงเรียนภาษาด้วยทำพาร์ทไทม์ไปด้วยโดยที่ที่บ้านนะไม่ต้องลำบากส่งเงินไปเยอะเลย เพราะว่าเราไปทำพาร์ทไทม์ก็ค่อนข้างจะ cover การใช้ชีวิตที่นู่นแล้วนะคะ เพราะว่าเขาให้พาร์ทไทม์ที่พ้อยบอกไปทุกคนไปดูคลิปพาร์ทไทม์ได้นะว่าพ้อยได้เงินเท่าไหร่นะคะ ซึ่งการเรียนที่นู่นก็สามารถทำพาร์ทไทม์ไปด้วยได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะไปเรียน college ต่อ หรือไปเรียนมหาวิทยาลัยต่อ ก็จะสามารถไปเรียนต่อได้หลังจากที่เราได้ภาษาญี่ปุ่นแล้วด้วยนะคะ อันนี้หม่าม้าพ้อยก็ให้คำแนะนำได้นะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวพ้อยฝาก contact ไว้ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ติดต่อไปได้เลย หรือว่าถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยากสงสัยอะไรเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นของพ้อยนะคะทั้งรอบนี้แล้วก็เดี๋ยวพ้อยจะมาเล่าในอีกคลิปหนึ่งด้วยที่พ้อยไปเรียนป.โทที่นู่นเนาะพ้อยเรียนที่นู่นอีก 2 ปี 2 ปีนะคะ ก็เดี๋ยวถามทิ้งคำถามไว้แล้วกัน เดี๋ยวพ้อยมาตอบให้นะคะพ้อยยินดีที่จะตอบทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้พ้อยแชร์คอนเทนต์เกี่ยวกับญี่ปุ่นด้านไหนนะคะ ก็ส่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพ้อยมาอัดคลิปให้นะคะสำหรับคลิปนี้พ้อยไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย